แต่วันนี้ มี วาระสำคัญที่เราต้องรำลึกถึงสิบปีของการสังหารโหดที่ราชประสงค์ แต่รายการรำลึกสิบปีนี้ไม่ใช่งานเชงเม้งที่จะมาบอกว่ามีการสังหารกันอย่างไร แต่ว่าจะใช้เป็นรายการรำลึกที่เจาะเข้าไปหาระบบสู่ปัญหาต่างๆที่ปรากฏขึ้น ว่ามันมาจากรากเหง้าซึ่งเรารู้แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าเราจะย้ำเตือนให้เห็นใน กระบวนการต่างๆเพื่อให้มั่นใจว่า ถ้าบ้านเมืองนี้ยังมีระบบทหารมาเฟียอยู่อย่างนี้แล้วก็ ไปไม่ได้แล้วครับ ต่อให้สิบประยุทธ์แก้ปัญหาการบินไทยเถอะครับ วันนี้ปัญหาการบินไทยก็เป็นเรื่องใหญ่ที่อยู่ในกลไกของระบบทหารมาเฟียนี่เหมือนกัน ที่เกาะกินผลประโยชน์ ดูดน้ำเลี้ยงจากประชาชนแต่ประชาชนไม่ได้อะไร ได้แต่คนส่วนบนนี่แหละครับ ก็ส่วนหนึ่งถ้าไม่มีทหารมาเฟียก็ทำสิ่งนี้ไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นวันนี้มันถึงเวลาของมันที่ระบบมันกินตัวเองแล้วเมื่อโควิดเข้ามาใครจะบอกโควิดเลวร้ายยังไงก็ตามทีครับแต่นี่คือมรสุมลูกใหญ่ของวิกฤต วิกฤตธรรมชาติ ที่มันจะกระแทกเข้ามาสู่ระบบเมื่อระบบไม่สามารถจะตอบคำถาม ผลประโยชน์ของตอบสนองผลประโยชน์ของคนส่วนใหญ่ได้ มันก็จะต้องเกิดการพังทลายโดยกระบวนการของมัน เพียงแต่วันเวลาเมื่อไหร่เท่านั้นเองดังนั้นเราก็ต้องกำหนดทิศทางของเรานะครับ วันนี้ ผมโปรยหัวเรื่องไว้ว่าเรื่องการบินไทยเหมือนจะลงตัว แต่น่ากลัวกว่าที่เห็น ประเด็นที่จะคุยกันคืนนี้นะครับคือการบินไทยไดโนเสาร์ไม่ยอมตาย ทหารมาเฟียไม่เคลียร์ยิ่งเลวร้ายครับ นี่คือ หัวข้อที่เราจะรำลึกถึงสิบปีของการสังหารโหดประชาชนอย่างมีเนื้อหาทางการเมือง ผมเรียนท่านก่อนนะครับข่าวด่วนวันนี้จะเรียกว่า breaking news เริ่มต้นก่อนก็แล้วกัน ถ้าใครเห็นฉากของเราจะเห็นท่านก็จะรู้ว่าเรื่องราวของเราที่จะคุยวันนี้มีเรื่องอะไร มี รูปดวงวิญญาณของเสแดงอยู่ในฉากผมด้วยนะฮะ กำลังเฝ้าดู รุ่นน้องนายทหารอย่างคุณอภิรัตน์ และว่าที่ผบ.ทบ.คนใหม่ว่าสังหารกูทำไม <laughs> ดังนั้นวันนี้แหละครับ ความเลวร้ายต่างๆที่ระบบทหารมาเฟีย ดำรงอยู่นี้เนี่ย มันไม่ใช่ดำรงอยู่อย่างสบายหรอกครับ การต่อสู้แรงเสียดทานจากฝ่ายประชาธิปไตย ฝ่ายประชาชนนี้ก็จะแรงขึ้นเรื่อยๆดังจะเห็นได้นะครับ เรื่องของ แสงเลเซอร์วันนี้ผมอยากจะเรียกแสงเลเซอร์บาซูก้า มันรุนแรงเหมือนอาวุธร้ายครับแต่เป็นแค่แสงธรรมดา ขออนุญาตรายงานข่าว สำคัญก่อนครับเป็นการเกาะติดคิดทันข่าว คือความแตกแยกภายในพรรคพลังประชารัฐผมพูดกับท่านมาหลายครั้งนะครับว่า เหตุการณ์ความแตกแยกในพรรคพลังประชารัฐและความขัดแย้งในพรรคฝ่ายรัฐบาลนั้น มัน มันสงบลงแต่ไม่จบครับ ถามว่าทำไมไม่จบ ผมก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่ามันเป็นสูตรคณิตศาสตร์ ของระบบการเมืองแบบรัฐสภาแบบเวสต์มินสเตอร์แบบอังกฤษนี้ เมื่อสัดส่วนสสเปลี่ยนแปลง ตัวรัฐมนตรีก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงในพรรคร่วมรัฐบาล เมื่อบทบาทของผู้นำพรรคไม่ตอบสนองความเป็นจริง เพราะว่านายอุตตมะกับนายสนธิรัตน์เลขาธิการพรรคหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคนี่ไม่ใช่ตัวจริง แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีจิตวิญญาณทางการเมือง ในระบบนี้จริงๆนี่ ก็เป็นระบบ เสมอนอก ตอนที่ยังมีอำนาจประยุทธ์มีอำนาจอยู่ก็ไม่เป็นไรสิครับ ก็คุณก็เล่นกันเอง แต่วันนี้กลไกมันมาแล้วแล้วคุณไปรวบรวมสสที่ไร้อุดมการณ์มามากเหลือเกินเพื่อจะเอาชนะอย่างเดียวก็ เหมือน เหมือนปลาปากบ่อครับ ถ้าใครเคยเลี้ยงปลาหรือได้ไปเที่ยว ที่เขาบ่อเลี้ยงปลาเนี่ยตอนเช้าๆเนี่ยปลามันจะมาลอยผิวน้ำครับปากเพิ่งกับงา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 บเงี้ยเป็นเรื่องธรรมดาครับ ผมไม่ได้เห็นเป็นเรื่องแปลก แต่ที่มันแปลกก็คือ คุณไปฝ่าฝืนระบบเขา ระบบพรรคคุณไปทำลายพรรคต่างๆให้ให้พังให้หมดเพื่อจะเหลือพรรคคุณและพรรคคุณก็สร้างขึ้น เพียงชั่วข้ามวันเท่านั้นเองให้พรรคใหญ่เลยก็ไปรวมรวมพวกสสที่ไร้อุดมการณ์มามาก มันก็เจออย่างนี้ ดังนั้นวันนี้ ข่าวที่บอกนายอุตตมะ จะต้องลาออกจากหัวหน้าพรรค คนสนิทของพลเอกประวิตรเสอ้น ถือหนังสือไปบอกเอง แล้วไอ้โฆษกของ ฝ่ายรัฐบาลไอ้โฆษกของหัวหน้าพรรคก็บอกไม่มีไม่เป็นความจริง วันนี้เหตุการณ์ยังไม่ยังไม่พอครึ่งเดือนครับ นี่แค่สิบห้าวันเท่านั้นเอาละสิบห้าวันเพราะมันเริ่มตั้งแต่ปลายเดือนเมษา วันนี้แค่วันที่สิบสี่ นายประยุทธ์ปิดยังไงก็ปิดไม่ได้ครับ แล้วข่าววันนี้ก็ออกมาแล้วครับอุตตมะยอมถอยแล้ว บิ๊กป้อมพังงาด ว่าที่หัวหน้าพรรคพปชรหลังล็อบบี้ยี่สิบสามกลาโหมเออไม่ใช่ขอโทษยี่สิบสามกรรมการบริหารลาออก ข่าวนี้จาก ข่าวสดครับ ท่านเห็นนะครับ ถามว่าเชื่อได้ไหมข่าวนี้ เราไม่ใช่ว่าไม่เชื่อข่าว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอ่านข่าวแล้วเชื่อเลย เราก็มีสายข่าววิเคราะห์กันอีกครับของแท้ของจริงครับ แล้วอย่าเพิ่งเข้าใจว่านายประวิตรแตกกับคุณประยุทธ์นะครับ แล้วที่ต้องสงบอยู่ในช่วงสัปดาห์แรกที่ประยุทธ์ตวาดว่าให้เงียบให้หยุดนะ ไอ้นั่นไม่ใช่อะไรครับเป็นเพียงแต่ปรามให้ น้ำอย่ากระเพื่อมมากกำลังเดือดร้อนเรื่องหาสตังค์แล้วนายอุตตมะในสายของ สี่กุมารที่มีตั้งแต่นายสมคิดนายอุตตมะนายสนธิรัตน์ แล้วนายสุวิทย์เมสินทรีย์สี่รัฐมนตรีของสี่กุมารนี้ ก็ทำการต่อรองกับคุณประยุทธ์ว่า กำลังหาเงินออกพันธบัตรถ้าเปลี่ยนมาการศึกมีปัญหาแต่ต่อรองยังไงก็ต้องต้องยอมรับความเป็นจริงครับ ว่าคุณไม่ใช่หัวหน้าพรรคตัวจริง ดังนั้นวันนี้ แม้ประยุทธ์จะตวาดแต่ไม่ไม่มีเงียบหรอกครับ ไม่มีเงียบ คุณธรรมนัสคุณ สันติพร้อมพัฒน์ แกนนำต่างๆทั้งหลายที่คุณรวบเข้าไปนั้นเนี่ยเขาเป็นนักการเมืองตัวจริง เออดังนั้นให้เขามากินน้ำใต้ศอกกันอยู่อย่างนี้มันไม่ได้ สุดท้ายอย่างที่ผมวิเคราะห์ไปวันนี้ เดินหน้าแล้วนะครับตามข่าวนี้ และจะบอกด้วยว่า สัญญาณเวทมนต์ของสมคิดมันเสื่อมมากแล้วครับ ห้าปีที่หลอกกิน อยู่กับประยุทธ์ประยุทธ์ก็อยู่ในภาวะรัฐประหารจะหาคนดีๆ เข้ามาร่วมปล้นด้วยก็ยากครับ ก็มีแต่พวก เอ่อ โจรโจรมีชั้นเชิงอย่างประชาธิปัตย์และและพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามา นายสมคิดก็ พูดง่ายๆว่า เป็น ตุ๊กตาที่ขี้เหร่ที่สุดละ จำเป็นต้องเอา นะครับ แล้วใครจะบอกอ้าวนี่เขาเป็นตัวแทน ซี พี ใช่ครับ แต่วันนี้ การประสาน ซี พี และการประสานกลุ่มทุนต่างๆเนี่ย ไปรษณีย์หาไม่ยากแล้วครับคนส่งจดหมายหาไม่ยากทหารเขาก็ส่งได้ ดังนั้นถ้าคุณจะส่งก็ไม่ใช่มากินเงินเดือนสูงๆแค่ส่งไปรษณีย์ทำไมเงินเดือนสูงจัง ตำแหน่งสูงเหลือเกินเป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีกระทรวงการคลังเป็นรัฐมนตรีกระทรวงพลังงาน มีคนอื่นที่ไปนั่งแล้วจะทำงานได้ดีกว่าคุณ จะหาส่วนแบ่งมาให้เป็นเรื่องเป็นราวมากกว่าคุณประวิตรรู้เรื่องนี้ทั้งหมดสามปโทรราชรู้เรื่องนี้ทั้งหมดก็สรุปแต่ว่ายังไม่เจาะลึกมากกว่านี้ครับให้ท่านรู้ว่านี่คือของจริงที่จะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็ วันนี้มีข่าวหนังสือพิมพ์ลงหลายฉบับนะครับ ไทยโพสต์ก็ลงศึกในพปชรระอุสามมิตรกับลำไขก๊อกเขี่ยอุตมะแล้ว เพราะเขาก็รู้แล้วว่าถ้าพรรคไม่กระชับเข้มแข็ง เดี๋ยวพรรคก็จะแตก ยิ่งประยุทธ์เจอสถานการณ์โควิดล่อแร่อย่างนี้ แล้วนาย วันนี้นายสมคิดทีมสี่กุมารก็ไม่ใช่ของจริง ฝีมือไม่ถึง ไอตอนสี่ปีนี่หวานอมขมกลืนพอไปได้แต่พอเจอมรสุมใหญ่โรคระบาดเท่านั้นแหละครับไปไม่เป็นครับ ทุกวันนี้ คนที่อยู่ข้างหลัง ประยุทธ์ ต้องยอมรับนะครับว่าวันนี้พรรคพลังประชารัฐนั้นมีคณะทหารอยู่ข้างหลัง เป็นทีมเลยครับ แล้วเขาเขาต้องการจะสร้างพรรคพลังประชารัฐให้เหมือน พรรคที่มีบารมีเหมือนสหประชาไทยเป็นพรรคทหารเหมือนกับถนอมประภาสในอดีต ส่วนรายละเอียดอาจจะแตกต่างกันแต่ว่าเขาเอากันจริงๆจังๆอย่างที่ผมเคยวิเคราะห์กับท่านว่า ระบบที่มันเป็นอยู่ขณะนี้ ว่ากันจริงๆมันเป็นระบบฟาสซิสต์ ราชาธิปไตยบวกฟาสซิสต์บวกทหาร เอานะครับเดี๋ยวเราจะได้ไปเรื่องอื่นต่อไปครับ วันนี้ ยักแย่ยักยันกันอยู่นี่แหละครับ ตกลงจะเปิดเมืองไม่เปิดเมืองไม่เปิดก็ไม่ได้ ทำมาหากินไม่ได้เก็บภาษีไม่ได้ นี่ก็จะต้องพอเริ่มพอเริ่มกู้ออกพันธบัตร กู้เงินแล้วก็จะต้องจ่าย ดอกเบี้ยเขาก็ต้องเก็บภาษีมาทีนี้ค้าขายก็ไม่ได้นายประยุทธ์วันนี้ ที่ไม่ยอมเปิดเมืองนั้นอยากจะใช้ภาวะ พรกฉุกเฉินนี้ต่อไป เพราะว่ากลัวพลังประชาชนนักศึกษาประชาชนจะเดินขบวนขับไล่ Warm up warm up เห็นเห็นกันนะครับกรณีของ เมื่อวานนี้ไปไว้อาลัย การจากไปของ พลตรีขัตติยะสวัสดิผลหรือเสแดง บังเอิญมันแดงเหมือนกันนะครับ เสแดงที่ถูกสังหารกับไอ้แดงผบทบนี่มันชื่อเหมือนกัน จะเรียกเสแดงเลยก็กลัวจะมันทับกันเหลือเกินเอาว่าขัตติยะนะครับเสแดงขัตติยะนี่ คนไปไว้อะไรกัน ตำรวจจับครับ เห็นไหมครับ ไอ้ที่จับนี่อาศัยพระราชกำหนดฉุกเฉินอ้างว่าเพื่อความปลอดภัยในการ จากโรคโรคระบาดชัดเจนแล้วล่ะครับ <laughs> วันนี้ ประยุทธ์ก็เลยยักแย่ยักยันยักแย่ยักยันอยู่อย่างนี้ เอาไม่เป็นไรครับอยู่ต่อไปประยุทธ์ แต่ว่านายประยุทธ์จะใช้วิธีการ หลีตาข้างหลับตาข้างหนึ่ง ปล่อยให้เปิดทำมาค้าขายกันไปค่อยๆขยับค่อยๆขยับแต่ว่าอำนาจฉุกเฉินไม่ไม่ปล่อย นะ ไม่เป็นไรครับ ทำต่อไปเถอะครับคุณประยุทธ์ เช่นเดียวกันครับ เรื่องของ การบินไทย ยุกยิกยุกยิกกันอยู่เนี่ยนะครับ วันนี้ก็ชัดเจนแล้ว เอ่อ เรื่องการบินไทย ที่นายประยุทธ์บอกว่าจะปล่อย ขึ้นศาลล้มละลายโอ้โหเทข่าวกันใหญ่ โดยมีข่าวภายในบอกว่าคอรมอทั้งคอรมอไม่มีใครเห็นด้วยที่จะอุ้มการบินไทย มีสองคนมีนายอุตตมะ กับ นายสมคิด ข่าวนี้มีออกมาจริงแต่ว่ายังเชื่อไม่ได้ พอเราวิเคราะห์เข้าไปเราถึงจะได้รู้ ว่าข้อเท็จจริงจริงๆนั้น นายประยุทธ์ ยังไม่กล้าตัดสินใจ ที่นายประยุทธ์ทำท่ายึกยักยึกยักท่านสังเกตดูนะครับจับไตนายประยุทธ์ไม่ยากแล้วครับ เวลาจะพูดแกไม่ค่อยมั่นใจอะไรนี่นะแกจะหลอกแกรู้สึกว่าแกหลอกนักข่าวเนี่ยแกจะทำท่าเออเรื่องนี้ ก็ มันยังต้องเป็นไปตามกฎหมายนะ เอ่อกฎหมายก็เป็นเรื่องกฎหมายสหภาพแรงงานกับกฎหมายรัฐวิสาหกิจก็ต้องว่าไปตามนั้นผมยังไม่ตัดสินใจนะ ความจริงไอ้นั่นล่ะคือการเล่นละครของนายประยุทธ์ ข้อเท็จจริงก็คือหนึ่ง ต้องการจะบอกกับเจ้าของตัวจริงว่าท่านครับผมไม่ไหวนะครับ เออเออการบินไทยมันไม่ใช่ห้าหมื่นล้านนะครับ วันนี้มันสองแสนนะครับดังนั้นข่าวก็จะออกมาแล้วข่าวนี้ก็จะลอยไปต่างประเทศ ลอยไปต่างประเทศครับ อาจจะไปเยอรมันหรือที่ไหนไม่ทราบนะครับ เพื่อที่จะส่งสัญญาณว่ามันไม่ไหวจริงๆครับ แต่ถ้าท่านจะถ้าท่านแล้วแต่ท่านสั่งมาก็แล้วกันคือประยุทธ์กำลังรอคำสั่งครั้งสุดท้ายอยู่ อันที่สอง การแก้ปัญหาอุ้มการบินไทยนั้น มันไม่เพียงแต่ต้องหาเงินมาวางก่อนห้าหมื่นล้าน แล้วจะต้องไปประกันหนี้สินอีก ประมาณอีกแสนเกือบแสนล้านแล้วก็มี บอนพันธบัตรเขาเรียกหุ้นกู้ของการบินไทยอีก รวมเบ็ดเสร็จกันประมาณสองแสนกว่าล้าน มันก็ต้องแปรรูปต้องจัดการอย่างที่แกแถลงแต่แกมาเจอ สหภาพแรงงาน ประท้วงแกครับ ทำนองว่าไม่ได้นะแกไม่สหภาพแรงงานไม่ยอม ปรากฏว่าวันนี้ ชัดแล้วครับ สหภาพแรงงานถอยกรูดแล้ว <laughs> ถอยกรูดแล้วยอม นะฮะ ยอมจัดเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ สหภาพแรงงานถอยแล้ว ผมให้ท่านดู ข่าวล่าสุดสหภาพแรงงานถอยแล้วนะครับ เอาละ เราไปไวๆครับ ผมจะได้เข้าเรื่อง นี่บอกข่าวสำคัญสำคัญสองสามข่าวนะครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน เอ่อ นี่ สหภาพแรงงาน ประกาศถอยสุด สหภาพการบินไทยประกาศถอยสุดซอย <laughs> ดังนั้นได้ผลนะ ที่ผมพูดกับท่านเมื่อ เมื่อเสาร์หรืออาทิตย์ไม่แน่ใจเนี่ยนะครับเอ้ยเมื่อเมื่อเสาร์หรือพฤหัสเนี่ย ที่บอกว่าใครจะแน่กว่ากันเนี่ย ระหว่างประยุทธ์กับสหภาพแรงงาน วันนี้ประยุทธ์ก็เลยใช้วิธีการ แบบเดียวกับที่บริหารพลทหารนะครับ แต่ว่าพลทหารนี่นายประยุทธ์สั่งได้ สหภาพนี่แกสั่งไม่ได้ แล้วสหภาพนี่เขาช่วยยึดอำนาจเขาช่วยกันเขาช่วยก่อจลาจลให้ จนกระทั่งประยุทธ์มีความชอบธรรม นะครับที่จะ ทำการรัฐประหาร ดังนั้นประยุทธ์ก็เลยใช้เงื่อนไข สองสามวันมาเนี่ยครับ ส่งสัญญาณไปให้สหภาพด้วยเฮ้ย ถ้ามึงยังดื้อนักกูไม่อุ้มแล้วนะกูจะให้ล้มละลายแล้ว สัญญาณแรงขึ้นแรงขึ้นก็ส่งสัญญาณบอกไปนี่คือลักษณะการเมืองไทยครับ คือไม่ได้ทำตาม ความถูกต้อง ก็ต้องใช้วิธีการแจ้งข่าวกันอย่างนี้ละ นี่แหละครับก็ได้ผลแล้วล่ะ หนึ่ง เงื่อนไขการปรับองค์กรสหภาพถอยแล้ว สองเงื่อนไขการเงินซึ่งหนักมาก อย่าลืมนะครับ เรื่องการบินไทยนี่ ไม่ใช่เพียงแต่จำนวนเงินที่จะต้องเข้าไปอุ้ม บริษัท กองทุนวายุภักษ์จำได้ไหมครับ ที่ได้รับมอบหมายให้ไป จัดการหาเงินเข้ามา มามามาถือหุ้นอยู่ในการบินไทยมาช่วยอุ้มด้วยนั้นเนี่ยไอ้เจ้าวายุภักษ์นี่ก็คือว่ากันจริงๆก็คล้ายๆบริษัทของรัฐนั่นแหละครับ เป็นบริษัทที่มีหน่วยราชการโดยเฉพาะกระทรวงการคลังธนาคารกรุงไทยนี่ถืออยู่ในนั้น เจ้าวายุภักษ์นี่ไม่ได้อุ้มที่เดียวนะครับ ตอนนี้ไปอุ้มธนาคารทหารไทยด้วย ดังนั้นเรื่องราวของการบินไทยนี้ จึงเป็นเรื่องที่ เอ่อ มันจะดึงโครงสร้างมีผลกระทบหลายเรื่องทีเดียวนะครับ เอาอีกแล้วพอเริ่มต้นก็เริ่ม เริ่มมีอะไรต่างๆที่หน้าจอผมแล้วครับ เดี๋ยว ขอประทานโทษด้วย มีข่าวเรื่องทักษิณอะไรเดี๋ยวผมไปพูดทีหลังกันแล้วกัน เรามาดูนี่นะครับวันนี้ ข่าวที่เราจะคุยกันมีหลายเรื่อง